สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝากติดตามผมด้วยนะครับผมมาครับผมพามาชมครับตลาดนัดหนองหญ้าขาวครับผม ตลาดนัดหนองหญ้าขาวครับผมนี่ครับไปครับนี่มีไก่ทอดมีผักครับมีผักครับนี่ผักเยอะแยะเลยคนกำลังเริ่มมานะครับตอนนี้ นี่มีลูกชิ้นครับผมลูกชิ้นทอดครับน้ำจิ้มร้านนี้อร่อยมากครับนี่มีไข่นึ่งครับผม คนกำลังเริ่มมานะครับตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงนะครับผมมาครับผมพามาชมนี่ขนมของทานเล่นนี่ขนมนี่เยอะแยะเลยนะครับนี่ขนมครับของกินนะครับ มาครับฝากรับชมด้วยนะครับตลาดนัดนี่ นี่ครับโอ้ มีหลายหน้าเลยครับผมซูชินี่น้ำปั่นก็มีครับน้ำผลไม้น้ำปั่นนี่ปลาทูก็มีนะครับนี่ไปชมครับ ไปเรื่อยๆครับนี่มีหมูครับร้านหมูครับ ก็จะมีนี่ร้านขายของ มาครับมาชมกันเยอะๆนะครับผมนี่คนเขากำลังตั้งร้านเลยครับผมเพิ่งบ่ายสามโมงนี่เลยครับนี่ครับ นี่ผมพามาชมอ่านี่ของไก่ก็มีครับไก่สดๆรังไข่ก็มีนะครับ นี่ไงครับนี่ ไปครับผมพามารับชมครับนี่มีโอ้น่ากินมากนี่ครับมีแกงมีหลายหน้าเลยครับผม นี่ นี่ครับมารับชมต่อครับนี่ ไปต่อครับผม มาครับนี่ ผมพามาชมนี่มีผักมีผักมีของกินเยอะแยะเลยนะครับนี่ นี่นี่นี่ นี่ กับข้าวเยอะแยะครับผม ไปต่อครับผม ไปครับนี่มี มีขนมครับขนมขนม ผมจะหาของกินอยู่นะครับไปครับผมไป นี่ไปเจอขนมเบื้องครับผมผมก็แวะซื้อขนมเบื้อง นี่ครับขนมเบื้องครับคุณลุงครับ นี่น่าทานไหม น่าทานมากครับนี่ดูผู้คนผู้ชมดูครับนี่
เอานี้ยี่สิบบาทนะ ฮะ เอารวมเลยครับ
น่าทานไหมครับนี่ ขนมเบื้องนะครับนี่ อืมน่าทานครับไส้เต็มนะครับผม ผมก็เลยอยากทานนะครับนี่อุดหนุนแกสักหน่อย จะพาไปชมอะไรของกินอะไรเยอะแยะเลยครับ มีเยอะครับของกินเยอะแยะเลยครับ
อ่า
ตลาดนัดหนองหญ้าขาวนะครับผมนี่มีข้าวแกงด้วยครับนี่มีแกงด้วยเยอะแยะเลยครับผม นี่ของหวานก็มีนะครับนี่ครับของหวานก็มี
ไม่ได้ขาย
นี่ของหวานก็มีครับนี่ของหวาน
วันนี้
ไปต่อครับผม
ไปเนี่ยไล่อยู่ตรงเนี้ย
มีของหวานนะครับ
มาฉีดมันฉีดยามัน
ไปต่อครับผม
ใช่
ไปครับนี่มีปลาครับปลาปลาดุกปลานิลก็มีนะครับนี่ปลาสดๆนะครับนี่ไปครับผักเผือกร้านผักร้านอะไรเยอะแยะนะครับนี่กำลังตั้งร้านกันอยู่เลย
ใช่ไม่ได้ขาย